สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า R15 นะครับคันนี้ปี17นะครับผม โฉมใหม่นะครับผมตัวนี้สวยๆเลยครับสีน้ำเงินครับ น้ำเงินเทายางหน้าหลังใหม่นะครับ เอกสารครบเล่มโอนมือคลัตช์มือเบรกแต่งครบ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 35,000นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง รถรวมๆสวยนะครับผมจานหน้าแต่งครบนะครับมีกระจกให้ครบนะครับ มือคลัตช์มือเบรกเดิมมีให้ครบนะครับผม ประมาณนี้ครับมีบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะครับก่อนจะส่งน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ฟรีหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับผมรถอยู่อำนาจเจริญนะครับมีบริการจัดส่งนะครับประมาณนี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ